แม่อย่าทาตาล่างนะเพราะเดี๋ยวไปตลาด
เดี๋ยวก่อนควรจะทักเรื่องเสื้อมากกว่าไปตลาดอะ
นี่ตลาดบางพลีตอนนี้มันชิคมากเราต้องแต่งตัว elegant ไป
พวกเราใส่เซเรสไป
ตลาดให้เกียรติไป
ตลาดเฮ้ยเหมือนไปเก็บแชร์ไปเก็บค่าที่อะเนาะ ไปเก็บอะเนาะ
เขาบอกว่าตลาดบางพลีตอนนี้เหมือนตลาดร้อยปีมันก็ต้องใส่แบบพริ้วๆอย่างนี้นี่ไงกี้เอาดอกมาสินี่
เกือบไม่ complete ฉันจะไปเก็บทุกแผงให้หมด
เนี่ย inner มึงถูกต้องมากมึงเมื่อคืนดู
อะไร
Record of Youth ป่ะ
โอบคิดว่าฉันจะไม่ดูลูกชายฉันเหรอชายละ
โบกอมหน้าไม่มีรูขุมขนเลย
หน้าแบบ
หน้าแค่นี้
กะโหลกสลิมมาก
รักมากไม่รู้อยู่ในกรมจะเป็นยังไงบ้างจริงๆตั้งแต่ดูตอนแรกรู้เลยว่าหล่อขนาดนี้ต้องได้ดีสิวะเงี้ย
มันดีเนาะมันดีเนาะ นางเอกก็น่ารักนะนางเอกเป็นแบบว่าหน้าแบบไม่ได้แบบสาวเกาหลีหวานหวานสวยๆอะแต่แบบเปรี้ยว
เนี่ยน่ารัก หน้าเหมือนฉันตอนเด็กๆอ่ะ
ขอตัวก่อนแล้วกัน
มึงกลับมาก่อนยังไม่ได้ดูลีดองบุ๊กเรื่องล่าสุดอะไรนายเทลยัง
นายเทลยังไม่ได้ดูแม่
คืออะไรอ่ะเป็นจิ้งจอกเก้าหางเหรอ
ที่ดู trailer คือนางมีอิทธิฤทธิ์อะไรสักอย่างฉันก็ไม่แน่ใจ
อยากดูอ่ะแต่เขาอยู่เท่าพวกเรานะ
จำได้ว่าไปสัมภาษณ์เขาแล้วแบบทีมงานจัดไฟยากมากเพราะว่าจัดเยอะไปเขาจะหายไปเลยเว้ยจัดน้อยไปพี่จะหายไปเลยเว้ย
ถ้าจัดน้อยไป เขาต้องเข้าใจความเป็น Asian มากๆของเราลีมินโฮมึง
มึง
มีข่าวหลุดออกมามีคนจับโป๊ะได้
มึง เอ้า ไม่ใช่นั่นหรอไม่ใช่นั่นหรอที่เล่นด้วยกัน
ไม่ใช่หมวยไม่ใช่หมวย
โกอึนอะคิมโกอึน
ไม่ใช่โกอึนไอ้นั่น
กูว่าแล้วมันต้องมีคนแบบนี้ซ่อนอยู่
กูรู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าโกอึนกับสับเขาหลอกเขาบอกว่าลองไปดูใน ไอ จี ลีมินโฮจะเป็นภาพเดินกลับบ้านเดินอะไรอย่างเงี้ยแล้วจะมีผู้หญิงคนนึงผู้หญิงคนนี้ทำไมอยู่ในทุกที่ที่ลีมินโฮอยู่
แม่เขาหรือเปล่า
เป็นนางงามเกาหลี
ก็โอเค
นางงามสวยเรียนเก่งบ้านรวย
โอเคแล้วติดตาม
เฮ้ยมึงทำไมอ่ะอ่อนไม่ได้เป็นแต่
ปกปิดความผิดแบบนี้มันไม่ได้ปะวะ
ปิดอะไรวะ
ไม่รู้
แฟนสวยมากพูดแล้วอยากกินอาหารเกาหลีเหมือนกันเนาะ
ชุดเราพร้อมหมดแล้วไงเกาหลีมากวันนี้
คิดถึงลูกโบกอมอ่ะตกระกำลำบากหรือเปล่าก็ไม่รู้มึง
แม่ต้องกินยาแล้วว่ะเหมือนเป็นคนที่แบบสับเรื่องไปมา
พอรู้ว่าลูกอ่ะเข้ากรมอ่ะ
หัวอกแม่เนาะ
กูอยากซื้อไอเนี้ยที่มันไว้พิมพ์แล้วว่าพิมพ์ชื่อลูกแล้วแปะตามเสื้อกูเสื้อเขาหาย
จะด่าว่าแบบบ้าหรือเปล่าก็ตัวเองก็มีที่บ้านไง
ทุกวันนี้ทำให้อลันอยู่หมวกอลันตอนนี้น่าสงสารมากเขียนข้างหน้าว่าอาลานมึงใหญ่กว่าป้ายโรงเรียนเองอ่ะ
ป่า ถ้าใครที่มีลูกจะไม่รู้ว่าลูกทำของหายบ่อยมากและก็มีเด็กๆอะหยิบสลับกันบ่อยมาก
กลัวลูกทำหาย
ไปหาอะไรกินก่อนไปตลาด
อืมหาอะไรกิน
แต่เริ่มหิวอะถ้าก่อนถึงตลาดมีอะไรแบบจับๆแบบกินเลยได้ไหมอะ
ไอ้จับจับอะมึงอายุเท่าไหร่วะ
จริงๆต้องพุ่งตัวไปตลาดบางพลีแล้วแต่อยากกินอาหารเกาหลีมากจริงซึ่งเราก็เลยทำการ search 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 ก็เลยเจอว่ามีแคมเปญนี้ค่ะ Sukishi สุกโอเวอร์โหลด
สุกโอเวอร์โหล ดเป็นปิ้งย่างเกาหลีระดับแพลทินัม
แพลทินัม เราเห็นว่ามีเนื้อวากิวซูชิพรีเมียมฉันมาเพราะคำว่าซี่โครงหมูหมักซอสเกาหลีต่างๆ
โอ้รส ฉันมาเพราะคำว่าสั่งได้มากกว่าหนึ่งร้อยเมนู
ฉันมาด้วยคำว่าทานไม่อั้นเลยเราต้องรบกวนน้องพนักงานสวัสดีค่ะพี่ขอปรึกษาได้ไหมว่ามีแพ็กเกจอะไรใดๆเนี้ยค่ะ
สวัสดีค่ะ แบบ ราคาไหนบ้าง
จะมีตั้งแต่ราคา ห้าห้าเก้า สี่สี่เก้า แล้วก็ สามสี่เก้า ห้าห้าเก้า จะมีพวกทุกอย่างที่เป็นของ à la carte Sukishi เลย
ถ้าคนกินน้อยหน่อยก็มี silver มัน
ต่างกันยังไงอะ
สี่สี่เก้าบวก
ก็จะสามารถเรียกว่าจะเป็นซุปซุนดูบูขึ้นมาได้อย่างเงี้ย
อ๋อแล้วอันเนี้ย
เอาเราลอง copper ก่อน
copper จะสั่งได้ตั้งแต่ของหวานแล้วก็ผักต่างๆแล้วก็หมูฮะ
แต่ว่า
แม่ว่าไหนตอบโจทย์เราอะ
แม่ว่าไม่ตอบสักอันเลยอ่ะตอนนี้หิวมากมีมีมีอะไรที่มันแบบเบิ่มไปกว่านี้ไหม
คือ คือ เป็นคุณคือเห็นพี่สวยแล้วก็ตัวเล็กแบบนี้จริงๆพี่กินเยอะมากเซอร์ไพรส์ใช่ไหมจ๊ะ
กินเยอะมา กใช่จ้ะ
เออ
น้องบอกไม่พี่พี่ตัวใหญ่พี่กิน
<laughs> จะเอาแบบที่ใหญ่ที่สุดกินเยอะๆ
อ๋อ อันนี้จะอยู่ในโปรของแพลตินัมเลยครับ
คือทั้งหมดนี้เหรอคะ
อุ๊ย
ใช่ครับ
เออแพลตินัมสิมึง
สามารถสั่งหน้าหลังได้นะครับ
คืออย่างนี้เหรอะคะ
แพลตินัมได้
ใช่ครับ
จำจำกัดเวลาไหมอะ
ทั้งเมนูอย่างเงี้ยเหรอ
หนึ่งชั่วโมงครึ่งครับ
หนึ่งชั่วโมงครึ่ง
พี่ทำได้ดีสี่สิบนาทีแรกรู้เรื่องเลยกับพวกพี่อะ
สบายมาก
อืม
ถือแป๊บนึงนะคะ
แต่ดูนะพี่มีความรู้สึกว่าน้องเขาดูแบบเป็นเจ้าของอะไรบางอย่างคุณปู่คุณท่านให้น้องเนี่ยปลอมตัวมาดูแลกิจการใช่ไหม
จบ
อืมเป็นหลานเจ้าของ Sukishi ครับหลานเจ้าของ Sukishi ครับ
หลานเจ้าของ Sukishi สวัสดีค่ะ
พี่ตั้งใจที่จะมากิน Sukishi เลย
พี่รักมากๆจริง
คือชอบกิน Sukishi มากพี่เอาเอาหมดเลยเอาอะไรได้หมดเลยจ้า
อะอย่างนี้เอามาทั้งหมดเท่าที่คนจะกินได้อะ
ได้ครับ
แต่ว่าน้องนั่งเถอะเดี๋ยวพี่ไปเอามาเอง
เดี๋ยวพี่ไปเสิร์ฟเอง
ครับ
อุ้ยมาแล้วอันนี้อะไรคะ
อันนี้โอ้อะไรอะคะ
อันนี้จะเป็นชุดแพลทินัมนะครับพิเศษสำหรับพี่ซึ่งปกติสั่งได้ท่านละหนึ่งอย่างเท่านั้นนะครับ
โอ
ปกติได้แค่หนึ่
ใช่
้
งวันนี้ให้
ให้สามเลยฮะ
ชอบพวกพี่เหรอ
ให้สา ม
Platinum Surprise เหมาะกับ วี ไอ พี Platinum อย่างพวกเรามากพี่ขออนุญาตปิ้งนะคะ
ขอได้ไหมคะเขาให้
ได้ครับ
ปูโอ้
เราสามอย่าคิดว่าเรากินไม่หมด
ยนิวเนี่ยเขาเขาให้ใช้อันนี้แต่ทำไม
ใช้มือ
ใช้มืออุ้ยเนื้อดีมากเลยอ่ะ
แม่ดูเนื้อก่อนนี่เขาราดทรัฟเฟิลแล้วก็แปะทองคำเปลวมาให้ด้วย
ขอทองได้ไหมได้ไหม
ยังอยู่ดี
มีอีกนั่นอะไรคะ
ตกใจ
อันนี้เนื้อสันคอนิวซีแลนด์นะ
สันคอนิวซีแลนด์
ใช่อันนี้ต้องเอาเกลือโรยก่อนนะ
เกลือฮิมาลายัน
ไปเกลือฮิมาลายัน pink salt
ฉันรู้ฉันอ่านเมนูมา
อันนี้เป็นหมูฮะ
ไอหมูมาที่พี่
อันนี้ซี่โครงหมูนะครับ
เนี่ยพี่มาเพราะอันนี้ล่ะอันนี้เป็นคุโรบุตะสำหรับคนไม่กินเนื้อนะคะโอ้ยรักมาก
โอ้ยน่ากิน
ซูชิเนื้อวากิว
อันนี้
ซูชิ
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 เนื้อ
เนื้อ
วา
วากิ
วากิ
กิว
ว
วดูก่อน
อันนี้ได้ซูชิในเซตด้วยเหรอคะ
ใช่ครับสามารถสั่งเป็นชุดๆได้เลยใช่
ก็คือสั่งได้ทั้งเมนูเลย
เราจะกินแล้วนะคะ
ระหว่างรอเนื้อนะคะเราจะกินอันนี้ก่อน
อ่าชนกันค่ะ
ปึ้งอื
อืม
ม
อร่อยมากมากโอบว่านี่ของโอบได้ละสิ่งที่โอบจะกินเรียกว่าหมูคุโรบุตะทรัฟเฟิลซึ่งเขาจิ้มกับน้ำจิ้มแบบ original
ระวัง
อืม
ได้ไหมแม่
อร่อยมากมันตอบโจทย์คนไม่กินเนื้อและไม่กินหมูเนาะมันแชร์กันได้อร่อยนี่คือในส่วนของซี่โครงนะคะ
ซี่โครง อืมได้ไหมได้ไหม
ปิ้งต่อ
ฉันกินเนื้อบ้างฉันทนไม่ไหวอุ้ยได้แล้วพอดีมากเป็นสีชมพู นี่เนื้อฉันสวยมากโอบเป็นแบบมีเดียมแบบสวยมาก
อุ้ยน่ากินจังเลยอ่ะ
จิ้ม มันมีกลิ่นแบบกลิ่นทรัฟเฟิลอ่ะ
อืมและ this is มันปู
อืมดีมากเลย
โอ้ my god
กินยังไงอะแม่ แม่เอาเอาตะเกียบจกกินงงมาก
ถ้าเอาอันนี้จิ้มจะดีมาก
อ่ะลองดิ แม่ ท่านผู้ชมอาจจะไม่เห็นเพราะโอบเอามือปิดไว้แต่ฉันเห็นว่าเกิดอะไรขึ้น อันนี้มาที่อันนี้ดีกว่า มึงร้อนเสื้อหมดเลยเว้ย
กี้มันโดนโอบไปหมดแล้วอะเดี๋ยวนี้ออกให้อันนี้หลบให้
เลย
เอาออกมาไว้กับโอบแล้วกันนะ
ฉันชอบ
ถือว่าบอกแล้วนะเพราะกี้จะเอาเนื้อลงอะ
อันนี้อันนี้เขาให้สามชุดขออีกได้ไหมอะ
ฮะเดี๋ยวตัดแบ่งตัดก่อนโอ้ยหอยเชลล์ดีหอยเชลล์
นี่ค่ะนี่ แผ่นใหญ่มาก
เนี่ย
เธอเธอหยบหน่อยได้ไหมเพื่อนมาใหม่เนี่ยไม่ให้สนใจเพื่อนเลย นี่ อ่า
โธหอยเชลล์ดีมากเลย
พอแล้วฉันรอเธอมานานเกินไปแล้วฉันจะกินเลย เฮ้ย ฉันจะกินเนื้อวากิวออสเตรเลีย
รอรอก่อนคุโรบุตะฉันก็ไม่น้อยหน้านะสำหรับคนกินหมูคุโรบุตะที่นี่อร่อยมากนะเชิญ อืม
อืม
อันนี้อะไรคะน้อง
อันนี้เป็นซีฟู้ด
อุ้ย
plate เป็นเมนูพิเศษที่สามารถสั่งได้ไม่อั้นเลยนะ
อืม
อันนี้จะเป็น
เหมือนเป็นซุปกิมจิเหรอคะ
เป็นซุนดูบูปูครับ
มีปูทั้งตัวเลย
อันนี้คือ recommend ตอนนี้มันชื่อว่าซุนดูบูจิเกใส่ปู
ถ้าเกิดมาแล้วสั่งไม่เป็นอ่ะพูดอะไรอ่ะ
ซุปที่มีปูอะค่ะ
ซุปที่มีปูทั้งตัวค่ะ
ซุนดูบูจิเกนี่พี่กี้ดูเนี่ยเราเป็นอย่างเงี้ยเป็นไข่โอ
นะ คือไข่เหรอ เต้าหู
้เต้าหู้อ่อนดูดิหุยเนื้อปูแม่เอ้ย
้ ชิมน้ำก่อนนะ อืม
แซบนัวมาแซบนัวมามันหลากหลายมากเลยนะในเซตเนี้ยมันเป็นปิ้งย่างแล้วก็เป็นทรงเป็นซุปนะแม่เนาะ อืม โอ้
อันนี้ก็เป็นเมนูพิเศษเป็นซีฟู้ด plate อันนี้สามารถทานดิบได้เลยนะครับ แต่อันนี้ต้องสุกก่อน
ถ้ามีเนยก็จะต้องเป็นสุกหน่อย
ใช่
นี่ไงหอยนางรมคนละอันมาชนหอยก่อน
คำว่าชนหน่อยไม่ค่อยดีอะแม่
ไม่ดู พูดเองก็ไม่สบายใจหนึ่งสองสามชนหอย
ปัวปลาปัว
โอ้
แม่อุ้ย
ขออนุญาตตัดก่อนเดี๋ยวตายโอ้โหแม่
นี่ จะใส่ทั้งปากดีไหมอะ
ใช่ป่าวะ มือตัดก่อนเดี๋ยวตาย
อะล่ะ
อืม อร่อยมาก
อืมละลาย ในปาก
I told you I told you หอยหอย
ละลายในปาก
หอยนางรมต้องกิน
อืม
ไม่อันนะจ๊ะ
ส่วนอันนี้จะเป็นข้าวปู
โอ้ยน่ากินมากและนี่คือข้าวซีฟู้ดครีโอค่ะหนึ่งสองสาม
เฮ้ย นี่ อ้าว อุ้ยอร่อยมากอ่ะ
อื ม มันปูอร่อยมากกินกับข้าวกับไข่กุ้งกับแซลมอนนี่อร่อยมากเลยอ่ะ
อืมอืมอืม
วิ่งไปร้องไห้ก่อนนะ
ตรงนี้ก็ได้ อร่อยมาก อืม
โอ้จะจานยอนเหรอคะ
ใช่ครับ
เขามีเซตแบบอาหารที่เป็นจานเด็ดของอาหารเกาหลีทั้งหมดเลย
จะจัง อันนี้ชอบเห็นนางเอกเกาหลีท้องจีนอะไรที่แบบดำๆ
เอากูเหรอ
ไม่ใช่แบบทำอะไรอ่ะ
จะจำมีอ่อนกลัวแบบว่าถ้าถือเราคลุกเนี่ยเดี๋ยวนางล้ม อืม
อืมรู้เรื่อง กุ้งยังไม่กิน
เอออันนี้คือหาง lobster นะคะอ่ะอ่ะอ่ะนี่พี่กี้เรามาแงะหาง lobster กัน
ยังไงดีวะ
กรรไกรจะช่วยแม่ได้มั้ย
อ่ะแบ่งกัน เฮ้ยต้องต้องมือว่ะ
มือ
อืม ใช้มือแล้ว
พร้อมแล้วแม่ ชนจ้า
ตึ้ง
อืม ให้มันจบจบไป
หวาน
อร่อยมากแล้วก็มีกระทั่งปูดอง
ไข่เน้นๆ
พี่กี้แป๊บหนึ่งตอนนี้จานพี่โอบกับพี่กี้รกมากขอเคลียร์เพื่อการกินปูดอง เอาล่ะ
ปูดองค่ะ
เดี๋ยวจะหลุดมือแล้วตื่นเต้น
แม่ตักเงี้ย
เอออ่ะแม่ไป
อุ้ยแม่ควักออกมากลัวดีดใส่ตาจังเลยกลัวเข้าไปแล้วชักไปเลยอ่ะอันเนี้ย เขาบอกว่ามีน้ำจิ้มซีฟู้ดเหมือนกันนะเธอถ้าเธอต้องการนี่ไง
ไม่ฉันไม่ต้องการฉันอยากกินน้ำจิ้มเกาหลี
งั้นฉันลองไปทางซีฟู้ดดูใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดนิดนึง
เออ กี้เราไม่ไหวแล้ว
อ่าได้ละมา ปูดอง
อร่อยมากไม่จิ้มซีฟู้ดยังอร่อยเลยพี่
พริก อืม
หวานอร่อยมากเราชอบน้ำดองเขามากมันไม่เค็มอ่ะแล้วมันหวานแล้วมันหอมเออ
มันพอดีเนาะ จริงๆไม่ต้องจิ้มอะไรเลย
ใช่อร่อยมาก เคลียร์อาหารคาวแล้วแล้วเขาก็เปลี่ยนตะแกรงเพื่อให้เรากินนะเฮลโล
ทำไมอ่ะ
เพราะเราจะย่างมัชเมลโล่เตาวากิวมันไม่ได้เชิญค่ะได้แล้ว
อันนี้เป็นช็อกโกแลตหมดเลยครับ
เป็นช็อกโกแลต
พี่กินหมดพี่กินหมดเสีย
ขอหยิบนี้กินก่อนได้ไหมเนี่ย อื
อืม
ม
อันนี้เป็นมาร์ชเมลโล่นะครับอันนี้สำหรับย่างก่อนนะฮะ
มัชเมลโล่
อันนี้เป็น dark chocolate fondue นะ
หมายถึงพี่เอาเนี่ยไปเสีย
วางบนนี้อ๋
ผม
ใช่แล้ว
อย่างแป๊บเดียวไม่เหมือนย่างลูกชิ้นเนาะ
อันนี้อันนี้ระวังไหมนะ อันกลางนะ
แป๊บเดียวเกิดมาก็ย่างแต่ลูกชิ้นย่างหมูปิ้ง
เอาเออ ไม่เหมือนคนโง่คุยกันอะไอติมมาให้ละลายก่อน
หรือเราย่างมือหนึ่งแล้วเราก็กินมือหนึ่งล่ะ เนี่ย
เฮ้ยละลายแล้วกี้ละลายละ
มึงระวังลวกปาก
เด็ก
อุ้ยช็อกโกแลตเดือดปุดๆเหมือนลาวาเลยอะ
ท่านี้เสร็จ ลิ้นมือจะละลายไปเลยนะกี้
แต่ว่าเนี้ยถ้าเข้าไปถ้าฉันดิ้นพลาดอ่ะให้ตะโกนเรียกพนักงานด้วย อืมอืมข้างในมันนุ่มแล้วอร่อยมากเลยอ่ะ
อะไรหรอคะ
อันนี้เป็นไอศครีมยำสไตล์เกาหลีครับ
โอ้ขอบคุณค่ะ
ฮะ
ต้องเอามายำกันนะ
พี่คลุกๆเลยนะคะ
มีที่นี่ที่เดียวเลยนะฮะ
มีที่นี่ที่เดียวแบบนี้หากินที่อื่นไม่ได้
ใช่
อ่ะแม่แม่ไม่ชักชวนเพื่อนเลยอ่ะ
เยี่ยม
งงมากอ่ะหาแม่ อืมฟินมาก
ฟินมากมีทุกอย่างต้องการถ้าคุณชอบแบบโหมดเนื้อแดงมีทั้งหมูทั้งเนื้อ
ซีฟู้ด
โหมดอาหารเกาหลียอดนิยมทุกอย่าง
ของหวานก็คือแบบไม่ต้องห่วงทั้งมัชเมลโล่ทั้งไอศครีมฮาเกนดาสด้วย
ถ้าใครบอกไม่อิ่มต้องพบแพทย์แล้วล่ะถ้าสนใจยังไงเข้าไปดูรายละเอียดที่ Facebook Sukishi Inter Group แต่ว่าโอกากี้อ่ะยังไม่หมดภารกิจนะสัญญากันก่อนว่าไปตลาดจะไม่กินอะไรแล้วไปเดินสวยๆเฉยๆแต่ก่อนอื่น
คอยดู ลืมไปเลยอ่ะ
เราร้านเขาเป็นเครือใหญ่โตอ่ะเขาจะไม่จ้างตำรวจจับเราหรอวะ
ให้คุณหลานเจ้าของไปติดมาดูมี power
มึงไปตามน้องมาไปตามน้อง
คุณท่าน
แบงค์แบงค์แบงค์มานั่งนี่
เปลี่ยนเปลี่ยนสรรพนามแล้วเว้ยคุณท่าน
แบงค์นั่งนี่สิลูกเหยียบให้แบงค์นั่งแบงค์นั่งแบงค์คืออย่างนี้นะพวกพี่ต้องไปตลาดซื้อของให้ลูกทีเนี้ยรายการพี่มันจะต้องไปติดป้ายการันตีแบบเนี้ยพี่ก็กลัวว่าถ้าพี่กับกี้ไปติดอ่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวทั้งเครือบริษัทจะว่าเอา
แต่ถ้าแบงค์ทำอ่ะมันก็เป็นการกึ่งกึ่งว่าเออทุกคนต้องยอมรับแต่พี่ก็ต้องถามแบงค์ก่อนเออแบงค์โอเคไหมถ้าไปติดให้พี่อะไรอย่างเงี้ยจ้าแบงค์พูดตามพี่นะถ้าไม่ติดผมจะไม่ยุ่งเกี่ยวธุรกิจของครอบครัวอีกแบงค์พูดเลย
ถ้าไม่ติดผมจะไม่ยุ่งกับธุรกิจครอบครัว
ผมจะโอนหุ้นให้พี่โอปอล์ทั้งหมด
เออ ทำพี่ปุ๊กกี้ด้วยเอกสารเซ็น
<laughs>
โอเคหุ้นไม่ของเราแล้ว
ขอบคุณมากนะแบงค์ลูกไป
ติดเอาเด่นๆนะแบงค์
ตรงไหนดีฮะ
ไปดูมุมเอาที่หนูพอใจ
<laughs>
ตอนนี้เราถึงตลาดบางพลีซึ่งพอมาถึงเนี่ยเรามาวันเสาร์อาทิตย์ด้วยคนเยอะมากแล้วก็มีงานด้วยเราก็เลยไปขอเขารำเปิดงานเขาไม่ให้
นะคะ เป็นกูก็ไม่ให้ออก
ละกัน <laughs>
ยืนไหว้พระตรงนี้ได้ไหม
เขาบอกว่าหลวงพ่อโตที่เนี่ยศักดิ์สิทธิ์มาก
ทองหนึ่งร้อยบาท รับเอาไว้เป็นหลวงแห่งนี้
เราก็ต้องตั้งจิตท่านเจ้าค่ะ
ขอเต็มเต็มสักงวดเถอะเจ้าค่ะ
เอาไว้ใช้ประโยชน์ในพระพุทธศาสนาเป็นคุณค่ามหาชาติ
ไม่อยากทำงานแล้วเจ้าค่ะอยากรวยไปเลยเจ้าค่ะ
นี่นี่นี่
นี้จะเป็นชาติหน้า
แผงลอตเตอรี่
ที่นี่ปลาสลิดเยอะมาก
สวรรค์ประสงค์สิ่งหนึ่งประการใด
เขาบอกว่าเป็นแบบแหล่งซื้อปลาสลิดนะคะ
แล้วท่านจะได้ทุกสิ่งอัน
ใช่ อันนี้อะไรอะคะ อ๋อปลาป่นก็คือปลาแห้งไปป่นแล้ว
ปลาป่น
มาอ๋ออันนี้มาตำตำ
ชุดไทยให้อลินไหมจ๊ะ
มีหมดแล้วจ้ะคอลเลกชันเนี้ย
ชุดไทยจ้ะกูเห็นมะม่วงเบา
ไหนมะม่วงเบาอยู่ไหน
กูเห็นมะม่วงเบาทั้งพวงเลยอ่ะ
วัว จ้ะ ว้ายขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะกราบขอบพระคุณมากนะคะหนูชอบกินมะรุม
คุณพี่ขายยังไงคะเนี่ย ถ้าเป็นโลโลละร้อยห้าสิบค่ะแบ่งขายได้ค่ะขีดละสิบห้าบาท เอาเป็นพวงอย่างเงี้ยค่ะเอาสองพวงดีกว่าเปลี่ยนใจแล้วมัน ขอบพระคุณค่ะ ฟินยิ่งกว่าทุกสิ่ง
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณกล้องอยู่ไหนลูกโอเค
คุณนี้ค่ะพอก่อน
พอแล้ว เจติ๊กเรียกปุ๊กกี้
ได้ค่ะเชิญค่ะอ่ะเดี๋ยวสักครู่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณป้าค่ะ
มานี่ลูก ขอบคุณค่ะขอบคุณมากนะลูกค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะพี่เบลล่า
มาอีกแล้ว
ไม่ต้องให้หนูหนูยืนถ่ายให้แต่หนูยืนตรงกลาง
การมาตลาดทำให้เราได้ของเยอะมากเลยอะค่ะไป
เก็บไว้
อ่ะพี่
ให้เพื่อนหนูถ่ายให้
อ่ะถ่ายให้ค่ะถ่ายให้ค่ะพร้อมนะคะคุณพี่หนึ่งสองสามอ่ะได้ค่ะมาค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ พี่โอปอได้เลยนะ
ได้ค่ะ
ได้สักครู่ค่ะ
พี่โอปอมาถ่ายรูปค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
ป้า ถ่ายต่อค่ะ
ไปก่อนนะคะ
ขอบคุณนะคะ ส้นแม่จะลงไหมอะจ๊ะ
มึง
แม่ระวังลงลงรูนะไอ้ลงรู
มึงลำบากเห็นว่าเป็นสะพานแบบวัดๆนะ
แล้วรองเท้าแม่นะเหมาะกับรูไม้นี้มาก ยังไงอะแม่
แม่ขึ้นมาได้นะ
กลัวเซลงไปอะ
มาตาขายาวสวย ไอ้
มึงมึงมึง
มึง ไหนดูสิลูก
อันนี้อันนี้แม่สะบัดแรงมากเลยค่ะ
มึงดีแม่เอานี้แหละ
ขายาวดีดีอ่ะเออเอาอีกเอาอีกเอาอีก
เอาอีกไหมคะ เอาอีกเอาอีกเผื่อเผื่อเผื่อ หนึ่งสอง เอาละค่ะตอนนี้คนเยอะมากในการมาตลาดจะต้องปิดรายการตรงนี้ละถ้าดูแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
จะแบบ
subscribe เพจนางแมวป่านะคะ
subscribe แล้วก็อย่าลืมนะคะกดกระดิ่งไว้ไม่ให้พลาดรายการเด็ดๆของเราด้วยนะคะ
ได้แล้วก็อย่าเพิ่งหยุดดูเป็นกำลังใจให้การก้าวลงไปทีละก้าวของเรากับสะพานไม้โบราณนี้แม่อาจจะตายเมื่อไหร่
แม่ แม่แม่หันข้างงี้แม่หันข้างงี้
เข่าก็ไม่ดี
ใครที่ชอบคลิปเรานะคะคอมเมนต์มาได้นะคะ
สงสารแล้วเธอ
เราอ่านทุกคอมเมนต์นะคะ
เห็นเราสั่งเยอะๆแบบเนี้ยไม่ใช่สั่งมาเพราะถ่ายรายการนะแต่ว่าคุณสั่งได้เยอะขนาดนี้จริงๆแต่ว่าถ้าคุณกินไม่หมดโดนปรับนะ
ค่ะ จะมีการปรับ
แต่ของเราไม่ต้องห่วง
เพราะว่าแพนกล้องไป
อยาก นี่คือทีมงานที่รอกินอยู่กับเราอยู่
ร้อยแปดชีวิต ที่หิวโหยและไร้โอกาสในการกิน เขารอโอกาสในการกินอยู่
เนี่ย ใช่
อย่าห่วงเราจะกินไม่หมดนะคะ